มามาครับมื้อนี้อ่อมหนูได้อมื้อนี้เปิดกับทีมงานครับพากันไปหาเมื่อคืนนี่ครับผม
ผู้ยินเก่าแมวซ้อนก็บ่ตักไปให้แม่ใหญ่นำแหน่
เนี่ย กับทีมงานไปนำกันสี่คนครับเมื่อคืนครับนี่ครับ
บ่เอา
เมื่อเช้าเลยมาเฮ็ดกินครับ โอ้ย
เดี๋ยว
ทวนทวนอยู่เบิ่งเนี่ยโอ้ตา
โอ้ยเจ็บท้อง
เสริมกัน
แซ่บครับ
สิคือว่าได้เจ็บท้อง
โอ้ยว่าได้กินนอนมันเย็นไว้เด้อ
แซ่บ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 แน่นอนคุณน่ะทีมงาน
จางบ่ ใช่ครับ
มื่นตาวันขึ้นอยู่บักหนึง
จางกระเติมบ่น้ำปลาอยู่นี่
นี่อันนี้
น้ำปลามาเติม
นี่ล่ะ
มาเด้อ
นี่เดี๋ยวน้ำปลากระได
มาเด้อขวดเอ้ย
มาเด้อคนเอ้ยเตะ
เออ
นี่นะครับ
คุยครับมันยังก่อน้
เอ ยมามามากินอ่อมหนูนี่โอ้ยรับรองเลย แซ่บแน่นอนเลยขมลำแล้วมื้อนี้
บีก็มีเด้
ใส่ผักขมนำ
ใช่บ่บี
เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนแม่เนาะ ขมลำบ่เนี่ย รับรองแซ่บแท้เลยมื้อนี้โอ้มากองข้าวใหม่เนี่ย
อืม
บ่แซ่บเขาโรงพยาบาลแล้วมึง
ป่วยติคันบ่แซ่บ
ให้ของเขา
<laughs> เออ
มันจะคนเปื่อยแล้วบ่แซ่บอืมกินห่อนเลยต้องไฟเพราะฉะนั้น
แม่นนี่ดีแล้ว ห่วยคือนำก่อนหมู่แท้ล่ะบามบามไปเถอะ
ห่วย ทายอยู่หั่นแล้วบ่ได้กินน้ำหมูหรอกเจ้า
ว่า
อืม
จับยกสดเลยเด้อ
ต้องจัดซะก่อน
ไปก่อน
ให้สมกับไปหาในแม่เนาะองแน่เอ้ย
ชิมจับเงิน